ไทยทึ่งวันนี้เราจะตามมาพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆกับเรื่องราวที่น่าทึ่งของหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ เพราะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอขานุวรรักษ์บุรีค่ะ ที่หมู่บ้านแสนตอ หรือเรียกกันทั่วไปว่าหมู่บ้านคนหัวแดง ซึ่งที่นี่มีคนหัวแดงอาศัยอยู่หลายต่อหลายรุ่นจนถึงปัจจุบัน แต่สิ่งที่ทำให้เราถึงกับทึ่งนั่นก็คือคนหัวแดงที่นี่เขามีผมสีแดงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ย้อมหรือกัดสีใดๆทั้งสิ้นแหมชักอยากรู้แล้วสิคะว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ
คือเมื่อพระเจ้าหลวงเสด็จมาถึงกำแพงเพชรเนี่ยถึงที่แสนตอเนี่ย
ครับ
เจ้าเมืองแสนตอคือพระขานุเนี่ย
ครับ
พาคนผมแดงเข้าเฝ้า
ครับ
คนผมแดงเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของขานุ
หมายถึงคนมีผมสีแดง
คนผมสีแดงแต่กำเนิด
ครับ
เป็นเป็นชาวบ้านที่มาจากเวียงจันทร์
ครับพระ
รัชกาลที่ห้าท่านโปรดปรานมาก
ครับ คือท่านทราบท่านท่านเสด็จประพาสแล้วเจ้าเมืองขานุ
ครับ ครับ
นำเสนอเรื่องนี้กับพระองค์ท่าน
ครับพาไปเฝ้าที่พระพลาเลย
เรื่องราวเมื่อปีเลยครับ
พอสิบเก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าตอนที่ผมมาสำรวจเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีสิบหกคน
ครับ
ตอนนี้ไปทำงานกรุงเทพซะส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ที่เราพบก็ประมาณ
ครับ
หกเจ็ด คน แต่ก็เสียชีวิตไปบ้างนะแต่ตอนนี้ที่มาเนี่ยเราจะเห็นมีเด็กๆน่ารักแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่ที่ยังผมแดงอยู่อีกหลายท่าน
ครับ ครับ วันนี้รบกวนอาจารย์พาไปดูหน่อยครับ
ได้เลยได้เลยครับได้ครับเชิญครับ
อยู่ไหนครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่เนาะ แดงจริงด้วย
ซึ่งลักษณะผมแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นสีแดงออกทอง แดงกันตั้งแต่โคนผมจนปลายผม ขนตา ขนคิ้ว ขนแขนก็แดง ขนาดหนังศีรษะก็ยังแดงเลยล่ะค่ะ แปลกจริงๆค่ะ แต่ก็ใช่ว่าผมจะมีสีแดงเท่ากันทุกคนนะคะ บางคนก็แดงมาก บางคนก็แดงน้อยคล้ากันไป แต่ที่แน่ๆ เมื่อทุกคนอายุมากขึ้นแล้ว สีผมที่แดงๆเหล่านี้ก็จะเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลโค้ก แล้วก็กลายเป็นสีขาวเหมือนผมงอกในที่สุดค่ะ
สีผมของพี่ทองคำแดงแบบนี้หรือมีการไปทำสีผมอะไรก่อนหน้านี้ไหมครับ
แดงอย่างนี้ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอครับ
ตั้งแต่เกิดนะอย่างอย่างหลานเนี่ย
เหมือน ชื่อน้อง
น้ำเตยค่ะ
แดงแบบนี้เลยเหรอครับ
แดงอย่างเงี้ยตอนเด็กก็เป็นอย่างนี้ค่ะเหมือนกันเลย
สงสัยไหมครับว่าทำไมผมถึงแดง
ไม่สงสัย
ทราบทราบ
เพราะ เพราะแม่ผมแดงอยู่แล้ว
อ๋อเออจะถามว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คือแดงเหมือนกัน
จ้ะแม่แดงอย่างเดียว
แม่แดงพ่อเหรอครับ
พ่อดำ
แค่เห็นก็อึ้งแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม คนหัวแดงที่นี่เขาแดงกันสมชื่อจริงๆ ชนิดที่เรียกว่าถ้าไปอยู่รวมกับคนย้อมผมเป็นสีแดงเนี่ยแทบแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวค่ะ และไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะที่จะมีหัวสีแดงแบบนี้ได้ โดยคุณป้าทองคำแสนแก้วบอกกับเราว่า จะต้องมีพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งที่เป็นคนหัวแดง ลูกเกิดมาถึงจะเป็นคนหัวแดงค่ะ
มีไหมครับพ่อแดงแม่ดำแล้วลูกไม่ไม่ไม่แดง
มีค่ะ นี่นี่เขาไม่ได้มีผมแดงเลยเนี่ยเขามีลูกแต่ผมดำ เขาแต่เขาไม่เคยลูกเขาไม่ติดไม่ติดไม่ติดติดเขาเลย
อ๋อ ครับ
ติดพ่อเขาพ่อเขา
พ่อผมดำ
จ้ะ
เรียกได้ว่าคนที่เกิดมามีหัวสีแดงได้นั้นไม่ธรรมดาจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่มีให้เห็นเท่านี้นะคะ ทีมงานของเรายังเดินทัวร์รอบหมู่บ้าน ยังพบกลุ่มคนหัวแดงประกอบอาชีพทำมาหากิน และอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นอีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
ได้ไปโกรกไปย้อมไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะ
เป็นแบบนี้มาตั้งแต่
เกิด
เกิดเลย
ค่ะ
เห็นบอกว่าคุณแม่หรือหรือคุณพ่อที่แดงนะ
คุณแม่แดง พ่อดำ สามคนพี่น้องนี่ดาวจะดู สีไม่แดงมาก สองคนพี่น้องนี่จะแดงแดงมากกว่านี้
มีคนหรือตัวเราเองสงสัยไหมเกิดมาทำไมผม
ทุกวันนี้ยังสงสัยอยู่เลยค่ะ
หรอ
ว่าแดงเพราะอะไร
อ่า
ก็พูดกับน้องว่า เอ๊ะทำไมผมเราถึงแดง น้องบอกว่า สงสัยเราจะเป็นลูกครึ่ง แต่คงจะนานมาแล้วทีนี้ก็เลยบอกกับน้องว่า เอ๊ะแล้วทำไมลูกครึ่งทำไมดั้งไม่โด่ง
ดูผมแล้วก็คือแดงทางศีรษะ
ใช่
อันนี้คือแต่กำเนิดเลย
ครับผม
ของพี่บอลนี่ แดงยัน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 หนวดเขานะ
ครับผม
เท่ดีพี่
ครับ <chuckles>
ตอนออกมาแล้วเริ่มโตแล้วผมแดงสงสัยตัวเองไหมว่าผมเราแดงเพราะอะไร
ก็ ไม่ ไม่สงสัยครับ เพราะว่า เพราะว่าเราก็ติดเชื้อมาจากคุณแม่
อายไหม
ไม่อายครับ
รู้สึกไงบ้างแบบเฮ้ยผมสี
ภูมิใจต่างหากครับ
ว่า
เราผมแดง มันไม่มีใครเหมือนเรา
พี่บอลนี่เป็นคุณพ่อของน้องหนำเตย
ใช่ครับ
อ๋อหนำเตยเคยถามพ่อไหมพ่อบอลพ่อบอลทำไมหนูผมแดง
ก็เคยถามอยู่
อ่า บอกเขาว่าไงฮะ
ก็บอกเขาว่า ก็หนูติดพ่อไง
อ่า
เห็นผู้ใหญ่คนหัวแดงเขาทำงานใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆได้ปกติอย่างนี้ แล้วเด็กๆหัวแดงล่ะ จะโดนเพื่อนๆล้อกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่รอช้าค่ะ ทีมงานของเราได้เดินทางไปยังโรงเรียนที่น้องหนามเตย ลูกหลานคนหัวแดงเรียนอยู่ เพื่อไปดูว่าเวลาที่น้องหนามเตยอยู่รวมกับเพื่อนๆผมดำนั้นจะเป็นยังไง ซึ่งเมื่อทีมงานเราไปถึงก็เห็นได้ทันทีเลยล่ะค่ะ ว่าคนไหนคือน้องหนามเตยแหมก็เพราะว่าสีผมแดงๆของน้องหนามเตยเนี่ยมันช่างสะดุดตาโดดเด่นเห็นแต่ไกลซะจริงๆ
เห็นน้องหนามเตยบ่อยไหมครับที่โรงเรียน
อ๋อบ่อยค่ะ ผมมีผมสีแดงชอบเอ่อ คุยอะค่ะ
ตอนเราเห็นหนามเตยครั้งแรกนะเราว่ายังไงแปลกไหม
แปลกค่ะ เพราะมาโรงเรียนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผมคนผมสีแดงพอน้องเข้ามาก็แปลกคิดว่าเขาไปย้อมผมมาหรือเปล่า
เออ
แต่พอถามอ่าคุณแม่เขาคุณแม่เขาก็บอกว่าไม่ได้ย้อมพอดีว่าเป็นคุณพ่อเขาผมสีแดงก็เลยทราบอะค่ะ
อ๋อเวลามาโรงเรียนเพื่อนๆเขา เขาเขาสงสัยไหมหนูผมแดงเพราะอะไรถามไหมลูก ไม่ถามเนาะ แล้วบอกเขาว่าไงลูก
อืม ไม่ได้ถาม
ไม่ถาม
อ่าเขาก็จะโดนล้อว่าคนผมแดงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเขาจะบอกว่าให้คุณแม่เนี่ยสระผมเขาทุกวัน
เออ
จะได้ผมสีดำเหมือนเพื่อนเพื่อนเหมือนชาวบ้านเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จริงดิ
แต่หนูก็บอกเขาว่าบอกไม่ต้องกลัว เพราะว่าพ่อบอลเขาก็แดง พ่อบอลยังไม่ต้องไปสระทุกวันเลยเขาก็แดงแล้วก็มันน่าภูมิใจ
ครับ ครับ
ก็พยายามบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าช่วงวัยเขามั้งคะ ที่ที่เขาจะแตกต่างจากเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
นับว่าน่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่คนเราเกิดมาแล้วมีหัวแดง มีผมสีแดงทองสวยราวกับย้อมสีได้อย่างนี้ อีกทั้งยังไม่เป็นกันได้ทุกคนอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญคนที่นี่ก็ไม่เคยอายที่ตัวเองมีหัวสีแดง ไม่คิดว่าเป็นปมด้อย และไม่เคยคิดที่จะย้อมสีผมกันด้วยล่ะค่ะ แต่ทุกคนกลับภูมิใจซะอีกที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานคนหัวแดง และพร้อมที่จะรักษาเอกลักษณ์ของคนหัวแดงนี้เอาไว้ต่อไปอีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะสุดยอดความแปลกและน่าทึ่งที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าใครอยากไปเห็นคนหัวแดงให้ทึ่งกับตาตัวเอง ต้องไปที่หมู่บ้านคนหัวแดงอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ร้านแมลงทอดที่สองพิธีกรอโนตและก็คุณภาคบอกว่าน่าทึ่งสุดๆหาไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับเมื่อทีมงานมาถึงนี่ก็ต้องสะดุดตาทันทีโอ้โหก็ด้วยแสงไฟที่เด่นและก็เสียงเพลงที่ดังกระหึ่มขนาดนี้ครับ แน่ใจนะครับว่านี่คือร้านขายแมลงทอดนะผมแล้วนึกว่าเป็นดิสโก้เทคเคลื่อนที่กันแน่ครับโอ้โห